สวัสดีค่ะ ชิตาเพจมาอัปเดตวันนี้นะคะ ก็ตั้งใจว่าจะอัปเดตให้ได้อาทิตย์ละหนึ่งคลิป ซึ่งนี้พยายามที่จะเวียนหาความความรู้ในสิ่งที่มีค่ะ เผื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนทั่วๆไปในด้านการใช้ชีวิตบนพื้นฐานแห่งการมีความสุข ถ้าถามว่าประสบความสำเร็จแล้วหรอถึงถึงออกมาพูด ก็ถ้าเอาจริงๆก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าถ้าถามว่ามีเงินเป็นล้านเหมือนที่ในคลิปหลายๆคลิปอะเขามีแล้วหรอถึงออกมาพูด ก็ยังไม่มีอีกค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่นีกล้าพูดได้เต็มปากคือนีเป็นคนที่มีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันมาก ซึ่งกว่าจะมาค้นพบตัวนี้ก็ผ่านมาหลายปี ซึ่งใช้ชีวิตโดยโดยที่ผ่านปล่อยให้ชีวิตมันไหลมาเรื่อยๆอะค่ะ โดยที่ชีวิตเราไม่เคยมีความสุขเลย จนมาวันหนึ่งอะ ที่ชีวิตมันทุกข์ขีดสุด จนไม่จนหาทางออกไม่ได้แล้วแล้วเราก็กลับมาถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น เราจะเกิดมาเพื่อที่จะมันมันเพื่อเพื่อที่จะมีความทุกข์อย่างนี้หรอ จึงเริ่มศึกษาศาสตร์ต่างๆ ทั้งศาสตร์ เอ็น แอล พี แล้วก็ศาสตร์จิตวิทยาต่างๆ เพื่อเพื่อที่จะมาจริงๆอ่ะต้องการที่จะมามาดูแลตัวเองมากกว่า แล้ววันหนึ่งอ่ะเราก็ค้นพบ จริงๆแล้วความสุขอ่ะไม่ได้อยู่ไกลค่ะ อยู่ที่ตัวเอง อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น หลายครั้งที่ชีวิตของเราวุ่นวายจากเรื่องภายนอก เรื่องการงาน เรื่องเพื่อน เรื่องครอบครัว เรื่องพี่น้อง หลายๆอย่างบางครั้งจนเราลืมไปว่าเรามีตัวเองที่ต้องดูแลอยู่ การมีความสุขอะค่ะ มันเริ่มต้นได้ที่ตัวเอง นี่จึงเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างเพื่อที่จะปรับที่ที่ตัวเองก่อนโดยอันดับแรกคือนี้พยายามที่จะออกกำลังกาย คือตอนตอนเช้าอะค่ะต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายอย่างน้อยสามสิบนาที ซึ่งก็ปรับพื้นฐานตัวนี้ได้มาเกือบสองปีแล้วก็คือทำทุกวัน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนคือนี้เป็นคนมีวินัยขึ้น ตอนเช้าไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนนี้ต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ซึ่งนั่นมันเป็นแพทเทิร์นอื่นที่ไปเสริมเรื่องการทำงานหรือเรื่องเรื่องการใช้ชีวิตอื่นๆทำให้เรามีวินัยในการที่จะจัดการกับชีวิตมากขึ้น สอง ก็คือการดูแลร่างกาย การดูแลร่างกายไม่ว่าจะเป็น เอ่อ การเอ่ออาหารการกิน หรือว่าการดูแลส่วนต่างๆร่างกาย ทำให้เราเหมือนชำระร่างกายแล้วชำระจิตใจไปในตัวค่ะ คือพูดง่ายๆคือทุกอย่างอ่ะมันต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา โน้มความรู้สึกเข้ามาที่ตัวเรา บางครั้งความสุขอ่ะมันไม่ได้อยู่ไกล แค่เช้าตื่นขึ้นมาคุณได้ยิ้ม เช้าตื่นขึ้นมาคุณได้กินข้าวอิ่ม ตื่นขึ้น เอ่อ ตื่นขึ้นมาคุณได้กินกาแฟแก้วโปรดของคุณอยู่กับ อ่า กับต้นไม้กับบรรยากาศกับเสียงนกที่บ้าน ซึ่งจริงๆแล้วในภาวะของคนกรุงคนทำงานจริงๆอ่ะ เสียงเหล่านี้แทบไม่มีเลย เพราะเช้ามาคือเราก็ต้องรีบตื่นและรีบไปทำงาน แต่ถ้าวันใดที่เราสามารถกลับมาที่ตัวเราได้แล้วอะค่ะ ระหว่างการทำงานต่างๆ หรือการเดินทางต่างๆ เสียงเหล่านี้จะมีอยู่ตลอดเวลา จะมีเสียงนก เสียงหัวเราะ หรือว่าเสียงอื่นๆนะคะ ที่มันเป็นพลังบวกให้เรา ซึ่งเราต้องฝึกสังเกต ถ้าเราไม่ฝึกสังเกตอะ หลายต่อหลายครั้งที่ปล่อยให้จิตของเราอะ หมายถึง ความคิดอะค่ะ ฟุ้งซ่านออกไปข้างนอก ในภาวะที่ร่างกายยังมีความสุข แต่ ใจที่ออกไปข้างนอกอะ มันทำให้เราเกิดความทุกข์โดยที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกัน นี่ใช้วิธีการนี้ค่ะในการปรับโดยโดยเริ่มปรับวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ที่เป็นเวลาว่างๆไม่ได้ทำงานเช้าตื่นขึ้นมานี่จะเตรียมอาหารให้น้องแล้วก็เตรียมอาหารให้ตัวเองแล้วก็ขอเวลานั่งสักประมาณครึ่งชั่วโมงสำหรับที่จะมานั่งเฉยๆแล้วนั่งกินข้าวหรือนั่งกินกาแฟในสิ่งที่ตัวเองชอบตอนเช้าซึ่งปรากฏว่ามันได้ผล มันได้ผลในด้านการปรับความรู้สึกของตัวเองให้มีความสุขเป็นคนมีความสุขง่ายขึ้นค่ะในทุกๆวันนะที่ตื่นขึ้นมาก็คือจะออกกำลังกายออกกำลังกายแล้วก็ลงมาเตรียมข้าวให้น้องอ่าให้น้องก่อนที่จะเตรียมข้าวให้ตัวเองไปที่ทำงานซึ่งในระหว่างเนี้ย มันได้อยู่กับตัวเองมันได้ได้ฝึกคิดได้ฝึกทำอะไรต่างๆมากมาย นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้นีรู้สึกว่าบางครั้งที่งานยุ่งจนจนปลีกตัวไปไหนไม่ได้แต่ใจของนีอ่ะยังอยู่กับตัวเองมันทำให้ตัวเองมีความสุขในการที่จะนั่งทำงานหรือเบรกแค่สิบนาทีที่ที่จะนั่งทำงานซึ่งคนส่วนมาก ใจของเราจะวิ่งวุ่นไปข้างนอกไม่มีเวลาแม้กระทั่งที่จะเข้ามาดูแลตัวเองลองนะคะลองลองฝึกโดยการที่ในบางครั้งที่มีเวลาแค่ห้านาทีหรือสิบนาทีอะค่ะลองให้ตัวให้เวลาตัวเองอะในการดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาบน้ำลองหาเพลงไปเปิดฟังเบาๆหรือแม้กระทั่งจะเลือกที่จะอยู่เงียบๆโดยใช้ความคิดอยู่กับตัวเองก็ได้บางทีอะเราจะเห็นบางอย่างที่ ที่ในผ่านมาอ่าที่ในชีวิตที่ผ่านมาเราไม่เคยสังเกตว่าความสุขอ่ะมันจะง่ายสักแค่ไหนการที่ร่างกายเราไม่เจ็บป่วยการที่อ่า การที่เราไม่ได้ ไม่ได้มีเรื่องเครียดมากมายแต่ว่าหัวสมองของเราอะค่ะคิดออกไปข้างนอกตลอดเวลานั่นมันทำให้พลังงานในตัวของเราอะลดลงเช่นกันลองฝึกดูเพื่อที่เราจะน้อมกลับมาหาตัวเองและใช้อ่าโอกาสเนี้ยค่ะขยายความสุขของตัวเองอะออกไปและถี่ขึ้นมันจะทำให้เราเป็นคนที่ยิ้มง่ายและมีความสุขขึ้น เคยไหมคะที่เอ่อคุณเคยคิดไหมว่า บางครั้งการที่เรามีคนรักอะแล้วเราอยากให้คนรักมีความสุขอยากให้พ่อกับแม่แข็งแรงอยากให้พ่อกับแม่หัวเราะอยากให้น้องมีความสุขอยากให้แฟนมีความสุขอยากให้ลูกสุขภาพแข็งแรงและเป็นเด็กร่าเริงแต่ในขณะเดียวกันคือคุณเป็นคนเศร้าคุณเป็นคนที่ไม่เคยมีความสุขในชีวิตแล้วคุณคิดว่าเขาเหล่านั้นจะมีความสุขได้ยังไง ทุกอย่างอะค่ะมันเริ่มต้นที่ตัวเราทั้งหมดเลย ให้เราอะเป็นตัวตั้งฐานขยายฐานของความสุขและความสุขเนี้ยมันจะขยายออกไปให้กับคนอื่น ในวันที่เราต้องการให้คนรักเรามีความสุข นี่ก็เชื่ออีกอย่างเหมือนกันว่าคนรักของคุณไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือว่าคนรักหรือว่าลูกเขาก็คงอยากให้มีความอยากให้คุณนะคะมีความสุขเหมือนกันสิ่งเดียวที่ทำได้คือตั้งตัวเองให้มีความสุขก่อนที่จะขยายฐานออกไปหาคนอื่นนั่นหมายความว่าถ้าคุณมีความสุขรอบๆด้านนะคะมันจะเริ่มขยายฐานมีความสุขและถ้ามันเป็นวงกว้างจริงๆอ่ะสภาพแวดล้อมของคุณอ่ะก็มีความสุข ชีวิต มันเดินทางมาจนถึงไม่แน่ใจว่าอาจจะครึ่งชีวิตแล้วหรือเปล่าตลอดระยะเวลาที่ไม่มีความสุขอะรู้สึกเสียดาย ถ้าใครมีโอกาสที่จะเรียนรู้อะค่ะในความเป็นอยู่ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทุกข์แค่ไหนเรื่องภายนอกจะรุมเร้าสักแค่ไหนหัวใจที่มีอยู่อะ แค่ตั้งให้มันอยู่ในความสุขอะค่ะเรื่องทุกเรื่องอะไม่ใช่ปัญหาสำหรับการดำเนินชีวิตของเราเลย ทุกวันนี้อ่ะปัญหามากมายที่รุมเร้าเข้ามา จัดการตัวเองให้ได้ แล้วเรื่องต่างๆอะค่ะ มันจะเดินทางไปตามทางที่มันควรจะเป็นเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ขอเพียงแต่ดูแลตัวเอง ดูแลหัวใจ ให้มันอยู่ในที่ในทางที่มันสมควรที่จะอยู่ หลายคนชอบบ่นนะคะว่า เมื่อไหร่จะมีความสุขสักที เมื่อไหร่จะถูกหวย เมื่อไหร่จะมีบ้าน เมื่อไหร่จะมีรถ แต่คุณเชื่อไหม ในวันที่มันมีแล้วจริงๆอะค่ะ ความสุขมันจะมีแค่ไม่ระยะเวลาที่เราได้ของใหม่มาไม่เท่าไหร่หรอก แต่หลังจากนั้นอะชีวิตก็จะเข้าลูปเดิม ลูปที่มีชีวิตวนไปเหมือนเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกๆวันที่เป็นอยู่ แล้วเราก็จะชินชากับการมีรถ ชินชากับการมีบ้าน ชินชากับการมีเพื่อนใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่ทำให้ระยะแรกที่เรารู้สึกตื่นเต้น ทำไมเราไม่คิดคะว่าถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วอะ ถ้าสมมติว่าอีกสิบปีข้างหน้าคุณจะรวยจริงๆอะ ระหว่างเนี้ยจากถึงสิบปีอะค่ะ คุณไม่คิดจะมีความสุขหรอ คุณไม่คิดจะเดินทางไปด้วยใจที่มันที่มันมีความสุขกับการที่ก้าวไปถึงจุดหมายนั้น และถ้าเผอิญไปถึงเดือนสิบปี สิบปีแล้ว อยู่อีกปีนึงคุณตาย นั่นหมายความว่า ชีวิตคุณจะมีความสุขแค่หลังจากสิบปีแล้วก็ตายนั่นเหรอคะ จริงๆแล้วอะเสน่ห์ของการมีชีวิตอยู่คือการเดินทาง เดินทางและระหว่างเดินทางอะเราเก็บประสบการณ์ เราเก็บความสุขเพื่อที่ไปถึงจุดหมายที่ที่เราตั้งไว้ เพราะเราก็ไม่แน่ว่าไอ้จุดหมายที่คุณตั้งมันจะมีความสุขจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่จุดหมายหลอกที่คุณไปถึงแล้วคุณจะต้องปีนเขาลูกต่อไป ยังไงฝากไว้ให้คิดนะคะ ชีวิตไม่ได้ยาก ชีวิตเป็นเรื่องง่ายๆ เพราะความสุขอ่ะคือการแค่คุณตื่นขึ้นมาคุณมีลมหายใจ คุณมีลูกรอคุณอยู่ คุณมีสามี คุณมีพ่อมีแม่ มีเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือมีอะไรอีกมากมายที่คุณจะต้องรู้จักขอบคุณเขา เพราะถึงวันนี้ นี่แค่อยากจะบอกว่ามีชีวิตให้มีความสุขนะคะ เพราะท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ปลายทางคือความตาย แต่ถ้าระหว่างเนี้ยไปถึงความตายแล้วเรามีความสุข มันก็คุ้มค่าที่จะเกิดเป็นคนไม่ใช่หรอ เอาไว้พบกันโอกาสใหม่นะ อ่า โอกาสหน้านะคะ ถ้ายังไงนี่ฝากเพจ อ่า ชิตาเพจด้วย ฝากกด อ่า แชร์ไปเผื่อที่เป็นประโยชน์กับใครสักคนหนึ่ง ได้ฟังสักร้อย แล้วสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมคนได้สักหนึ่งคนนี่จะขอบพระคุณเป็นอย่างมาก ขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้านะ สวัสดีค่ะ